อีพวกรีสกอร์ไอ้เหี้ย
ไม่กล้ารีเลยเหี้ย
นายรีเหรอ
มันยิงได้ไงมันเลยไม่ออก
ยิงได้ไม่กล้าออกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลองยิงเลยๆใส่มัน
อ๋อ
ข้องใจอ่ะข้องใจอ่ะกดไอ้เหี้ยเอายัง อะไรตั้งแต่เข้ามาแล้ว
ใครอยากรับก็รับไป
เอานะ
มึงไม่ได้รีมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็เห็นเขารีกันเยอะอ่ะรีเป็นธรรมชาติอ่ะจนได้ห้อง
มันบอกปาก
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ เนี่ยเขาเรียกพวกไอ้เหี้ย
รอมันนี้พี่
ร้อน
การช่วยพิมพ์หน่อยไก่กี้อ่ะ กี้มีสมาธิในการด่าหน่อยด่าแบบฉลาดอ่ะ
พี่เขา
ไหลบีเลยไอ้พวกนี้มันกันไหน วางบีวางบีบีบี ยกบีดิยกบีดิมันอยู่เออ่ะเพื่อนตายตรงไหนอยู่ตรงนั้นแหละ วางไป
Bomb has been planted.
การระวังด้วยระวังอย่าดันเยอะด้วย ตัวนี้น่าเล่นตลาดกับบ้านเรา สวยสวย ไอ้พวกนี้ชอบอะไรเขาเรียกร้องความสนใจไอ้พวก5 ดาวอ่ะ
Okay, let's go.
โอ้ยพี่ด่าผมเลยนะ
นี่ก็บอกมันเลย
กูไม่ได้พูด
มันอยู่กลาง
บอกไว้ดิ กูไม่ได้พูดกูพิมพ์บอกไปดิ กูไม่ได้พูดกูพิมพ์เอาดิเอาดิ เดี๋ยวเข้าตัวให้เดี๋ยวเข้าตัวให้ เอาดิเอาดิ กูไม่ได้พูด
ไปแล้ว
สไนอยู่บีนะ
ไม่หันมายิง
ยังไม่ตาย
มี มันจ่อประตูนะ ควายเอ้ย
Double kill.
รีบเข้าจังวะ
อยู่ผมเฮ้ยมันเหลือตัวเดียวพี่มาเล่นเลย
มันอยู่
ไปไหนพี่ไปไหน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอามึงเห็นตรงไหนล่ะ
ไม่รู้ไม่เห็น
วางเลยวางเลย
มันบอกเคนโหดกล้าหาญ
ใครบอก
ไอ้คูซี่สวิต
ไอสัตว์ระเบิดอยู่ไหนวะ
เลข6
6ไง หาระเบิดไม่เจอ
Bomb has been planted.
ผมก็มีแค่นี้ หาระเบิดไม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตลาดมานะ
เอาแล้ว
Headshot.
กูสัตว์ยิงมั่วไอ้เหี้ย เสียงสไนหรือว่าเสียงกลวะ
สไนพี่
Success.
อะไรอ่ะ
เทพิลเลอร์เฮ้ยจำได้เฮ้ย
เฮ้ยตามมึงมา เนี่ยเขาทักคิดเลยตลอดเลย
ใช่เหรอ
เออ
ใช่ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้แหละพัชชีสวิตวันนั้นที่เล่นกับเราอะจำไม่ได้
มีเยอะนะมีเยอะระวังด้วย
ไม่ได้
เล่นรอซับพี่ก็ได้
ได้ซับอยู่
หกดันไปแล้วอ่ะ
ไหว
ไปโยกนู้นเล่นทิ้งอ่ะทิ้งคิดไว้ตัวเดียวพอโยกไปตรงกลางตัวหนึ่งหน้าต่างกลางระวังด้วย มันออกมาแล้วใช่ไหม
เอเขาได้
Bomb has been planted.
แล้วโยกช่วยเพื่อนเลยโยกช่วยเพื่อนเลยทิ้งที่เลย
A.
ว้าวว้าว
ยืดเล่นเหลือสองหัวกูเฉยเลย
Mission success. All right, let's move out.
มันรู้ได้ไงอะพี่ งง
ไม่รู้ตั้งแต่ตอนนั้นที่คุยกับมันก่อนนู้น
วิ่งทันป่ะ
สวีทไง
ทันพี่
หอยหวาน
ไม่อันนี้ไม่รู้จริงพี่ อันนี้ไม่รู้เลย
เฮ้ยไม่ทันไม่มีคนตาม ช่วยเพื่อนเลยไปช่วยเพื่อน วางไปวางคนนึงยิงถังทิ้งดิ
วางให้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 
ระวังยิงเพื่อนด้วย
Bomb has been planted.
สร้างหนึ่งสร้างหนึ่งกลางสร้างหนึ่งนะ
ไปบ้านเราไปบ้านเรา
ลองบ้านมันมาด้วย
ไปบ้านเราตายยังตัวบ้านเรา
เดี๋ยวท้ายโลนะพี่
Headshot.
ตาย
ใช่จริง
ดูสีกี่เฮิร์ตก็มาไอ้สัส
Mission success. All right,
มันรีสกอร์ป่ะ
ยัง
ยัง
ไม่กล้าลีไอ้เหี้ยทักเขาแล้วใครจะกล้าลีวะเหี้ย
โคตรจะโหดโคตรอันตราย
เฮ้ยมีคนนะ
จะตายพี่ไม่เจ็บ
ตีบีได้ตีบีได้
มีตัวนึง
พี่วางหรือพี่ชาย
ใช่อันโลห้าเจ็บสาหัส
ไม่ออกแล้ว
Red team win.
ดูสีไม่กล้าลีอ่ะ